ตำกุ้งสดแซลมอนตำเหลานะคะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะ ยอดชะอม กำอั่วลั่วแฮงพี่น้อง กำบักใหญ่นะคะ มื้อเจ้าค่ะ กินคำใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ ตำกุ้งสดแซลมอนตำเหลานะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันหน่อไม้ฝรั่ง อันฟันฝ่าพะนะ เพิ่มสิเว้าตำป่าตำดงไปได้บ้างนะ หน่อไม้ฝรั่งลวกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ สุกแล้วนะคะ ไม่สุกมันกินไม่ได้เด้อพี่น้องค่ะ คุณพี่ๆ แม่ๆ ทั้งหลายแหละนะคะ กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เว้าถืกบ่วะ <laughs> มา ได้เวลาแซ่บแล้วจ้า ตำแบบน้ำนัวๆ มากเลยพี่น้อง ซดก่อน ซดหอมดองใส่กับน้ำปลาร้านัวๆ แล้วมันตอนอวบๆ สองตอน ผักขา เสียดายแดนเบิดนี้ตาก สีเสื้อกับสีแซลมอนก็มันคือกันคัก รอหนึ่งฟัง โทรศัพท์บ่มีเน็ต ทุกเทื่อออกบ้าน สิออกพร้อมกับไอ้แมวนะ แบบนี้ ครูมาโทรให้ไปฮับลูกพี่น้อง ยากหมดคุ้มอ้อมแอ้มนี่ <laughs> หมู่พวกจอเขายากนำว่าซั่นพี่น้อง โทรหาผู้หนึ่ง โทรได้ตั้งแต่ทางข้อความเฟซบุ๊ก ผู้หนึ่งโทรได้ตั้งแต่เบอร์โทร ยากกันอยู่สามคนพี่น้อง ให้เขาบุ๊กแกร็บให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณไอ้เปิดก็ขอบคุณไอ้ไก่ ยากไปหมดพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ บัดนี้สิไอ้แมวเฮ็ดให้เรียบร้อย ประสบการณ์ชีวิต ใครอยู่ยังมีหมู่อยู่ <laughs> ยังมีผู้เว้านำอยู่คนสองคน ก็ซั่นตายห่าพี่น้อง แบตนะ ขับรถไม่เป็นเหรอ ทำไมไม่ขับเองอะพี่น้อง ขับรถนะครับ เป็นแต่โดนเนาะค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้น ตั้งแต่วัยรุ่นอยู่พุ้นล่ะ 10 กว่าปี 15 16 อะ เริ่มขี่รถอะ นำบ้านนอกเฮาอะ ก็ขับมาเรื่อยๆ พอมาเฮ็ดงาน ก็บ่มีรถใหญ่ขับ ก็บ่ได้บายเลยบัดทีนี้ บ่ได้กลับบ้านก็บ่ได้บายรถเลย หลายสิบปีพี่น้อง ไปสอบใบขับขี่มา ก็บ่กล้าขับคือเก่าค่ะ อยู่ในนี่ คันขับอยู่นำบ้านกล้าอยู่นะคะ อยู่ในนี่รถหลายแฮงพี่น้อง ในปีนังเนี่ย ผู้เพิ่นขับได้เพิ่นเก่งอยู่ เพิ่นน่ะขับบ่ได้ <laughs> เพิ่นย้านเนี่ยพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ขับนะคะพี่น้องคะ บอกตามความซื่อเลย ย้าน เออละ ใบขับขี่ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่กล้าขับค่ะ ย้าน ออกจากซอยบ่ได้ค่ะ ซอยในบ้านเจ้าของเนี่ย ซอยออกจากเฮือนไปถนน ออกไม่ได้ค่ะ รถหลายแฮง คนว่าให้ขี้ร้ายบ่เถียงเลย ขี้ร้ายอีหลีเวินน่ะ จะเป็นวัยรุ่นน่ะ บ่มีแนวย้านเด้อเวินน่ะ มาโลด อิหยังก็ได้ เฒ่ามาบัดนี้เอ้ย อีแม่เอ้ย แล้วก่อน เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว แล้วมันไม่ทำให้ เป็นไง อ๋อ เฮาบ่มีเบอร์โทรเด้ว่าซั่นน่ะ <laughs> เฮาแบบเล่นได้แต่เน็ตว่าซั่น เอาเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ แม่โทรไปหาผู้หนึ่งที่เขาใช้เบอร์โทรได้ แล้วก็เขาติดต่อกันทางเน็ต ทางเฟซอีกเทื่อหนึ่ง เป็นแบบก็วุ่นวายพี่น้องสามคนน่ะ อยากหัว ทั้งเมื่อย ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหมู่ <laughs> เขามาเสียเวลาให้นำ ไปก่อน ไม่หยัง รอก่อน โอเคไหม ใช่แม่ไปแกะเลโก้ให้ ไอค่ะ แล้วก็เป็นหอบ ก็เลยกลับบ้าน ครูเลยเอิ้นไปฮับ นั่นล่ะ วุ่นวาย ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ขอให้สุขภาพ เนื้อติดปาก ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ